สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ ที่ไปเก็บกระเทียมป่ามาเนาะจ้ะ เอามาทำ เขาเรียกว่าอะไรพาสต้าเนาะคล้ายๆทำเป็นเป็นซอสทำไว้กินกับเส้น noodle อย่างเนาะนี่ก็เอากระเทียมป่ามาปั่นเนาะ มาปั่นเราก็มาใส่น้ำมัน olive ปั่นใส่ถั่ว ถั่วลิสงนั่นนะจ๊ะเนาะ ทำให้มันมีความมัน ไปนะจ๊ะเนาะที่ทำแบบนี้นะจ๊ะเนาะมันสามารถเก็บไว้กินได้นานได้นะจ๊ะเนาะ เนี่ย นี่น้ำมันหน่อยไปหน่อย น้ำมันหมด นะจ๊ะเนาะ จ้าเพื่อนๆนี่ก็เอามาเป็นอีกวิธีหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็เป็นอีก ไอเดียหนึ่งเผื่อเพื่อนๆอยากทำตามนะจ๊ะเนาะ ค่ะสวัสดีจ้ะ